เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศูนย์การค้าโคลีเซียมสุราษฎร์ธานี ได้จัดพิธีมอบรางวัลฉลองครบรอบปีของศูนย์การค้าโคลีเซียม โดยมีการชิงรางวัลรถจักรยานยนต์ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ และสิ่งอื่นๆอีกมากมาย โดยกิจกรรมในครั้งนี้ได้ดีเจเดีย วัชรพันธ์วรเศรษฐศักดิ์มาเป็นผู้ดำเนินรายการ
วันนี้ทักทายคุณลูกค้านะครับแล้วก็ผู้โชคดีนะครับในส่วนของการจับรางวัลนะครับในช่วงของเทศกาลปีใหม่ที่ผ่านมา เป็นการจับรางวัลในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลใหญ่สุดๆของเรานี่เลยครับ เป็นรถมอเตอร์ไซค์ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ จากบริษัทสุภกิจมอเตอร์สุราษฎร์ธานีจำกัด และวันนี้นะครับผู้มีเกียรติครับ มีผู้โชคดีมารอรับอยู่แล้ว ทั้งห้างเลย ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน อยู่ด้านหลังที่มาเชอร์มาเช่ อยู่ที่ลานจอดรถ หรือว่าอยู่ตรงไหนในห้องน้ำอ่ะก็จะได้ยินเสียงพวกเราอย่างแน่นอน แล้วพี่โทรแค่สองตื้นเองนะฮะ รับเลย โอ้โห คือคันนี้เป็นของเขาจริงๆนะครับ ขอเสียงปรบมือนะครับให้กับผู้โชคดีของเราครับผมในวันนี้รางวัลที่หนึ่งรางวัลรถจักรยานยนต์ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ คุณอลิตาชุมศรีครับเรียนเชิญครับ เป็นรถมอเตอร์ไซค์นะครับ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ นะฮะจากบริษัทสุภกิจมอเตอร์สุราษฎร์ธานีจำกัดครับ ขอแสดงความยินดีกับคุณอลิตาชุมศรีนะครับ ขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะฮะรับไปเป็นที่เรียบร้อยขอเสียงปรบมือดังๆ ขอบคุณพี่เมษายศนีประทุมทองครับคณะกรรมการสื่อสารมวลชนจังหวัดสุราษฎร์ธานีขอบคุณบกป้องเมืองพีพีอย่างสูงเลยนะครับที่ให้เกียรติมาทำข่าวในวันนี้ครับไว้จะเจอกันใหม่กับกิจกรรมพิเศษที่นี่โคลิเซียมความสุขของคุณวันนี้ผมดีเจเดียและทีมงานทุกท่านลาไปก่อนสวัสดีครับ